สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องคนเทาๆนะครับ หลังจากที่ติดค้างไว้เมื่อ สัก 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ที่ว่าจะทดสอบกลุ่มของ ลำกล้อง 23 นิ้วให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใส่พันท้ายเดิมก่อน เพราะว่าต้องเอาท้ายสั้นพับฐานเนี่ยที่ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ต้องเอาไปวาง bedding ก่อนนะครับ แล้วก็ ไปหาตัวท้ายที่เป็นท้ายพับนะครับ ที่มัน แน่นกว่าของเดิมนะครับ เพราะว่ารอบที่ได้ทดสอบไปเนี่ยคือท้ายมันโยกนะครับ ท้ายมันโยกที่ทำให้เราก็ยิงอาจจะกลุ่ม ไม่ค่อยดี 100% เท่าไหร่นะครับ ก็ บางท่านก็บอกให้ใช้ ปากกา จับปืนนะครับ หรือว่าใช้แท่นจับปืนนะครับ แต่ว่าที่ผมทดสอบเนี่ยผมอยากให้ มันเห็นในการยิงจริงๆ โดยใช้คนยิงจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานจริงไปแข่งขันหรือว่าไปอะไรก็ตามเนี่ย เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างระหว่าง ที่เรายิงเองเนี่ยมันสามารถทำกลุ่มได้ดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าปืนทุกกระบอกจบสุดท้ายแล้วก็ต้องใช้คนยิงอยู่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นปืนยิ่งเบา มันยิ่งควบคุมกลุ่มได้ค่อนข้างยากนะครับ น้ำหนักปืนยิ่งเยอะกลุ่มยิ่งดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ คนทั่วไปน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ รอบนี้ก็เดี๋ยวจะมาเทส ลำกล้อง 23 นิ้วให้ดูนะครับ เป็น CZ 457 jarguar นั่นแหละนะครับ ใส่พันท้ายเดิมเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ย มันเป็นการลงในรุ่นHunter Standard นะครับผม Hunter พันท้ายเดิมต้องใช้พันท้ายเดิมตัวนี้นะครับในการแข่งไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนพันท้ายนะ เราจะต้องไปลงในรุ่น Modify นะครับซึ่งจะเป็นแบกน้ำหนักเกินไปนะครับผม อยู่ที่สนามยิงปืนนะครับในระยะ 50 เมตรด้วยกระสุน 2 ยี่ห้อนะครับ ตัวแรกก็คือ Armscor นะครับจะเปรียบเทียบกลุ่มให้ดูนะครับแล้วก็ ตัวที่ 2 ก็คือ RWS Target นะครับผม ก็เดี๋ยว เราไปชมกันให้พี่เก่งยิงก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ CZ 457 jarguar นะครับแต่วันนี้ใส่ ท้ายเดิมมาเพราะว่ามันจะมีผลในการแข่งขันนะครับเป็นรุ่น Hunter ลำบางเนาะเราต้องซ้อมกับ พันท้ายเดิมเพราะไม่งั้นถ้าเราเปลี่ยนพันท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นรุ่น Modify นะครับเราเสียเปรียบเพราะว่าเรา สู้เขาไม่ได้นะ ทีนี้ พี่เก่งจะทดสอบก่อนด้วยกระสุน RWS นะครับพี่เก่งจะยิงอยู่ฝั่งขวา
ไม่ไม่
ไม่ใช่กระสุน
อาร์มสกอร์
SB ไม่
อาร์มสกอร์
ขออนุญาตครับกระสุน Armscor จะยิงขวาบนของเป้านะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็น RWS แต่ว่าเดี๋ยวจะสลับยิงก่อนพี่เก่งยิงเสร็จ Armscor ผมจะยิง Armscor เป้าซ้ายนะครับเดี๋ยวสลับกัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคเก่งพร้อม
พร้อมครับ
ยิงได้เลยครับ
นัดแรก
ทำไมตรงนี้เสียงปุ๊บ
มุมมันเงยด้วยนะ
มันเงยขึ้นแต่นี้มันก็ไม่ได้แปลกมากว่ามันเงยขึ้น ซ้อนรูครับ สวยอยู่นะ อาร์มสกอร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ สำหรับปืนบางกระบอกนะ อันนี้หลุดครับ หลุดแต่อยู่ใน
ชมไม่ได้
วง ทำไมเสียงมันโป้งโป้งเป้งวะ ทำไมเสียงไม่ค่อยเท่าเดิมเลย โอเค
นี่อาร์มสกอร์
ซ้ำเป้าล่างให้หน่อยได้ไหม เป้าล่างบนขวา ซ้ำให้หน่อยฮะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ วันนี้เราเพิ่งเคยเปลี่ยนกล่องกระสุนใหม่เนาะ
ใช่ น่าจะเป็นกับล็อตกระสุนด้วย เสียงมันเบากว่าเดิม
เสียงมันป้องป้องป้องไงไม่รู้ อันนี้พี่เก่งจะยิงเป้าล่างขวาบนนะครับผม เพื่อเป็นการเปรียบเทียบกลุ่มนะฮะยิงไป2กลุ่ม จะได้เทียบกัน หลุดขึ้นบนครับ แต่เสียงตัวนี้เสียงดังกว่า โอเคครับหลุดลงล่าง ซ้อนรู โอเคครับกระสุนแบ่งเป็น2กลุ่มครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ ยิง2กลุ่มนะครับเป็น เป้าซ้ายนะฮะเป้าซ้ายทั้งเป้าบนและเป้าล่างนะครับซ้ายบน ทั้งบนและล่าง ส่วน ไอ อีกชุดหนึ่งที่เราจะยิงเป้าล่างเนาะ ก็จะเป็นของ RBS ไป เทียบกลุ่มดู
กระสุนกล่องนี้เสียงแปลกๆปุ๊
เสียงมันป้งป้งป้งมันไม่เสียงไม่คมเหมือนกล่องแรก
เสียงมันปุ๊ปุ๊ พร้อมเริ่มเลยครับ
หาย หนึ่ง เตะหน่อยเดียวเอง โอเคครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วเริ่มได้เลย
มันเล่น Roblox ยังไงอ่ะ กดชื่อให้หนูหน่อย
ขึ้นบนเหมือนกัน ไปอยู่เส้นขอบบนเลย
Roblox
ให้พี่เจ้าทำให้อะ
พี่เจ้าทำไม่เป็น ฮะ
อันนี้เข้า X ทำไมกล่องนี้กระจายไกลจัง
แปลกๆ เสียงมันไม่เท่ากันด้วย
X ข้างๆกัน ร้อยรู อยู่ในวง X หมดเลย
กลุ่มนี้ดี
หลุดจัง
แต่นัดที่กระโดดมันกระโดดออกไปเลยเนาะ
ใช่มันกระโดดเยอะเกินแต่เสียงไม่เท่ากันด้วย ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกระสุนที่แบบเอาไว้ซ้อมเฉยๆเนาะ เอาไว้ยิงเล่นเอาไว้ซ้อมเป็นกระสุนอะไรนะที่
ราคาถูก ประหยัด
ยิงเยอะได้โดยที่ไม่ต้องคิดมากแต่ว่ากลุ่มก็ ถามว่ามันก็พอไปได้แหละ เดี๋ยวแต่ถ้าจะเอาแบบ เอาเนียนๆเลยมันก็คงไม่ดีเพราะบางนัดมันหล่อกับตะกั่วมาไม่เต็มด้วย พอหล่อตะกั่วมาไม่เต็มน้ำหนักกระสุนก็เพี้ยน โอเคต่อไป
เป้าซ้ายล่างครับ แผ่นบน
อันนี้เสียงเสมอดีอยู่นะ
เสียงเสมอดี แต่ว่า ถ้านัดที่หลุดคือดังไปเลย
อยู่รอบ X อะ
รออยู่ตรงนี้
ห้านัดนี้เท่ากันหมดเลย
โอเค กลุ่มมันแสดงว่าที่พี่ยิง2ชุดแรกใช่ไหม น่าจะลำเย็น เพราะเราทิ้งลำไว้นานแล้วเราไม่ได้วอร์มลำ แต่พอยิงมันค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆบีบ
เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพี่เก่งจะยิงกระสุน RWS เป้าล่างขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงดูกลุ่มกระสุนนั้นก่อน
เนาะ ก็ยิงไปเลยครับไม่เป็นไรยิงพี่ยิงเป้ากลางยิงรองไปเลย ยิงให้เขาเห็นไปเลยว่าเรายิงจริงๆเราจะไม่เน้นอะไรนะ ไม่เน้นเมคไม่เน้นอะไรขึ้นมาฮะเราสดๆเลยดีก็ดีไม่ดีก็เสียไปเลยจบช่างมันเนาะ เอางั้นแหละ
<laughs>
แล้วพี่เทสตรงไหน เป้าบนไหมเป้าบนกลาง
ล่างกลาง
ล่างกลางเนาะ โอเคล่างกลางเมื่อกี้ผมยิงผิดตัวนะฮะผมไปยิงเป้าบนเสร็จแล้วก็มายิงเป้าล่างบน บนบนล่างบนแต่พี่เก่งจะไปยิง ขวาบนล่าง ช่วยกันจำนะฮะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น RWS นะครับเมื่อกี้Armscor นะ โอเคอ่ะ อันนี้เสียงคมครับครับ เสียงมันจะคมกว่าลูก อะไรนะลูก Armscor เนาะ
ลูก Armscor จะออกทุ้งทุ้ง
ให้เขาดูกัน ตัวนี้นะครับที่เราใช้ยิงคือตัวนี้เป็น RWS Target นะครับผม ตัวนี้นะ
เข้า
ล่าง X
เวรกรรมแล้วพี่จะเอามันไปรถเขาแล้วทีนี้แถวยังมีด้วย ดูดิผมมันอยู่ด้านหลังผมแล้วเนี่ย ใจขึ้นมาดิ ตายเลย
ร้อยรูครับ แต่เสียงมันยุบๆเมื่อกี้ โอเคครับกองที่เดียวน่าจะประมาณ หลุดนัดแรก
ใช่เย็น
โอเคนั่นจุด อันนี้ เราเทสเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวมาเอาจริงเดี๋ยวตัดต่อวิดีโอมากัน โอเค
ขวาบน ใช่ไหม
ขวาบนล่างครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค X บน ร้อยรู X ล่าง ลมพัดโดนกล้องสั่น มีอาการติดขัดเล็กน้อย
เอาตายเฉยข้างหลังข้างหลัง
อืม
รอยรู
แต่เราฆ่าคนไม่เยอะ
กระสุนแบ่งเป็น2กลุ่มแต่ว่าจะบีบแคบลงมากว่า อาร์มสกอร์
ลำได้เนาะ ร้อนพอดีนะ <laughs> อุ่นๆ
กำลังเริ่มดี
เอาล่าง
X ขวา X สวยเลย
มันไม่ออก
มันมาเสียสมาธิตรงนี้แหละ <laughs> เยี่ยมกลุ่มก็ประมาณ50ตังค์
25มั้ง
25ไหมเดี๋ยวต้องวัดเพราะว่าไอ้ วงกลมดำ X เนี่ยมันเท่าไหร่
12 มิลหรือเปล่า
2ใช่ไหม ลองวัดดู ลองเอาเหรียญเทียบดู
วงใน6มิล วงที่2ก็น่าจะเป็น12มิล
โอเค ถ่ายยาวไปเลย เป็นอะไรเนี่ยขาได้เตะแต่ขากล้องเลย เป็นโรคอะไร
ขายาว อันนี้ยิงกระดาษใบบนก่อน
เดี๋ยวยิงใบบนนะครับ ใบบนซ้ายล่างเพราะว่าผมไม่ต้องวอร์มแล้วแหละเพราะว่าพี่วอร์มให้แล้ว นะปืนกระบอกเดียวกันไม่น่ามีปัญหาอะไร เนี่ย
ไม่รักหนูสิ
จานท้ายมันเล็กกว่าหรือเปล่าทำไมมันออกยากกว่ากัน
ขอล้างปอกสึกหรือเปล่า
มันสึกหรือมันสกปรกนะพี่
เออยังไม่ได้ทำความสะอาดดูเลยนะ เหมือนมันเกาะได้น้อยน้อยกว่า ตัว Armscor
รู้สึกว่าพี่เจ้าร้อนไป ถ้าเป็นแบบนี้นะพี่เจ้า โอ้ ไม่หนูเป็นเด้อ
ไม่อยู่ใน X แต่ว่าหลุดออกมา2นัด
นี้เป็นเป้าล่างซ้ายมือสุดเนาะ
แต่ยิง RW นี่ต้องหาผ้ามาเช็ดมือหน่อย ไขหัวกระสุนเยอะมาก
ไขดีมาก ไขซะปืนลื่นเลย
โป้งเจ้า พี่เจ้าคนเดียว แม่หนูไม่ซ่อนบ้างเลย
ผมว่าปืนเบานะ โยกมันโยกแรงกว่า
ไปเลย
ผมยืดขาซ้ายขึ้นชุดหนึ่งล็อกหนึ่ง
ไปเลย แล้ว แม่บอกว่าไม่ค่อย แม่บอกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลย คนเขาก็ 4 5 6 7 ก็พี่บอลเลย ป้อง
ยิงเร็วเท่าล่ะ
ลั่น
ยิง โอเค
โอเคครับ
สวยงาม
ก็สรุปแล้วเป็นอันว่า กระสุนแต่ละ แบบแต่ละยี่ห้อ นะครับก็ต้องเลือกให้เหมาะกับ
พี่เล่น
ปืนของท่านเองนะ
ป้า
จะมาบอกว่าปืนกระบอกยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันรุ่นเดียวกัน จะเป็นเหมือนกันไม่ใช่นะครับ
เราเล่นวิ่งไม่แฝง
มันขึ้นอยู่กับแต่ละกระบอกแล้วก็วิสัยของคนยิงด้วยนะครับ
วางเบียร์
อย่างที่เห็นนะฮะกูมาสกอร์ก็ ยิงได้นะแต่ว่าถ้าจะเอาไปความเฉียบคมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เราดี
กับลูก ตัวนี้นะครับ
เราไม่ต้องมาลงมาเล่นอะไรกันแล้วเรานี้เราเล่นหนีวงบีกัน
RWS Target นะครับผมกลุ่มมันก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณเหรียญ25 สตางค์มันกี่มิลนะ มันตกกี่มิล
ไม่ตก9
มันกลุ่มมันเล็กกว่าจานท้ายของกระสุนลูก9ครับกลุ่ม50 เมตรนะที่เรายิงอยู่นี่คือ50 เมตรนะครับ ถือว่า ค่อนข้างดีเลย ถ้าเอาไปแข่งก็ ไม่เสียเปรียบ นะครับ ให้เลือกกระสุนที่เหมาะกับตัวท่านเองนะครับนี่ทดสอบให้ดูแล้ว ลำ23 นิ้วแต่ที่ว่ามาเปลี่ยนลำเป็น23 นิ้วคืนเนี่ยเพราะว่าเอาพันท้ายพับฐานนะครับไปหา ตัวพับท้ายเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอาพันท้ายไปวาง bedding เพิ่มเพื่อให้ปืนแน่นและกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทำหลายๆอย่างเพิ่มเนาะเพื่อให้มันดีขึ้นเดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาทดสอบให้ดูกันอีกนะครับเดี๋ยวรอบนี้ พอเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไปถ่ายเป้าให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเอารูปแปะให้ดูแล้วกัน โอเคครับผม
เราจะไปที่หนึ่งของเกมนี้เพราะว่าเราวิ่งหนีได้
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่หน้าเป้า นะครับไหนในแบบเราไปไหน
ครับไป
เดี๋ยวชี้ก่อนนะครับตัวบนนะฮะตัวบนตัวนี้พี่เก่งยิงเป็นลูกของ
อันสกอร์
Armscor บนล่างนะครับสองกลุ่ม ก็จะมีหลุดอยู่นัดหนึ่งนะฮะ Armscor ส่วนของผมนะ ตัวนี้ Armscor นะครับแล้วผมก็มายิงเป้าล่างตัวนี้นะฮะ Armscor เสร็จแล้วพี่เก่งจะมายิง RWS นะครับนี่กลุ่มแรกนะฮะ
อันนี้
กลุ่มแรก
ดูกล้อง
ตัวนี้เป็นตัวตั้งกล้องนะครับเป็นตัวเช็คกล้องกันว่ามัน จุดตกกระสุนมันเท่ากันไหมแต่ทีนี้พอดีว่าจุดตกกระสุนของ RWS กับ Armscor มันตกเท่ากันพอดีนะฮะก็เลยไม่ต้องตั้งใหม่ อันนี้นัดแรกนะครับก็จะโดดหน่อยนึง พอนัดที่2ที่3ที่4ที่5มาก็อยู่เกาะกลุ่มอยู่นี่นะฮะ ถือว่ากลุ่มสวยประมาณเหรียญ25 ตังค์ เนาะประมาณนี้ และกลุ่ม ต่อไปที่พี่เก่งยิงกลุ่มที่2นะฮะก็ประมาณ25 ตังค์
ใช่พอๆกัน
กับตัวก็
แต่มันหลุดมานัดเลย
จะมีหลุดหน่อยนึงนะฮะแต่ส่วนจริงๆแล้วมันก็อยู่ในกองเดียวกันถือว่าไม่ขี้เหร่นะฮะ ระยะ50 เมตร ต่อไปก็ ประมาณกัน
ก็หลุดมานัดหนึ่ง
ก็ต่างกันไม่มากอันนี้ก็อยู่ประมาณเหรียญเกือบเหรียญบาทเนาะ แต่ก็ไม่ถึงเหรียญบาทดีหรอกพูดถึง ส่วนของผม ก็ต่อจากพี่เก่งใช่ไหม
ใช่
ผมจะยิงชุดแรกจะบานกว่า นะครับผมยิงอยู่ยิงจะบานกว่าหน่อย
เหรียญ10
จะบานเป็นเหรียญ10นะอันนี้ขึ้นอยู่กับอะไรนะคนยิงแหละมือคนยิงอ่ะไม่ได้โทษนั่นหรอกไม่ได้โทษปืนโทษลูกกระสุนโทษคนยิง แล้วก็กลุ่มถัดมานะครับก็คือเป้าล่าง ก็ดีขึ้นนะครับถือว่าประทับดีขึ้นแต่ว่ากระสุนแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่ม3นัดแล้วก็กลุ่ม2นัดนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะผมยิงขี้เหร่กว่าพี่เก่งนะ เห็นเลย อันนี้โทษใครไม่ได้เนาะ
ไปหาถอนกันดีกว่า
<laughs> ต้องใส่มือสั่นยังไม่ได้ถอน